หมู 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 ครับ จอยจอย โอ้ หันหน้ามาโชว์กล้องสิลูก ดิ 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 เอา ทางดังปืดปืดทำไมล่ะ คอกะจื้นจ้าพี่น้อง ฝนตก ฝนตกแฮงแฮงเมื่อคืน โอ้ แหนแดง มันกะแพร่อยู่ได้อละอ้วน แหนแดง ฮะ นั่นละมันเริ่มแพร่แล้ว ฮะ จื้นจืดมากเลย โอ้ย อันนี้ก็น้ำ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำ อิหยัง
กล้วย
ไหนเครือใด
ของพ่ออุ้ย
อ๋อ ตัดไปไว้ให้พ่ออุ้ย ตึมตึม แก่แล้วมันบ่ โอ้ย ผักกันกะแยงแหม
หม่องใดที่ยืนได้ถ่ายได้เลย
เป็นหยัง
เรียกมุมสิ
สิให้เขายืนบ่
ไปยืนอยู่นู่น
แดดไหมล่ะ อยู่นี่ก็ถ่ายได้แล้ว โอ้ย ผ้าแยงแหม ดึงออกในเครื่อง มันฮ้อน ดูจ้ะ แหนแดง แหนแดงไว้ให้ลูกไก่ อันนี้ตะกี้เป็นข้างมะระเด้อจ้า ออกแล้ว ข้างมะระกับบักถั่ว
ตูนก็พอดี
หืม
กำลังพอดี ก็ว่า
อือฮึ คนที่จับแม่นบ่
สวัสดีก่อนครับ
เขาถ่ายไว้แล้วเด้
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับเพจบ้านสวนธีรฟาร์มนะครับ มื้อนี้จะพามาจับปูนะครับ นี่นะครับบ่อนี้เอาไปเพราะว่าดองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาพี่น้องจับครับ จะเรียกมันพายุ
อิหยังข้างสะแลมอะเนาะ อิหยังข้างอยู่สะแลม
มันบางปุ๊บอิหยังก็ได้
จับขึ้นมาโชว์สิ โอ้ เพิ่นเอาตัวส่ำนี้บ่ไปดอง
เอาส่ำนี้บ่ เลือกใหญ่กว่านี้
ส่ำนี้แหล้วพอดีดองกิน
ครับ ตัวนี้บ่ มันมีตัวแม่ตัวหนึ่งอยู่เด้ ที่ไข่เขา อุ๊ย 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 ไปแล้วพุ่น
<laughs>
พุ่น พุ่น มันขุด โอ้ย นี่ที่สอง ดูเลยจับน้ำขางนี่บ่ มันอยู่บ่ มันขุดหูเลยตรงนี้ส่วนหลาย ขุด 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 มุมมุมพุ่น
ลงรูแล้ว
มันเจอนั่นแหละ เอาไปเอาสองตัว เดี๋ยวอ้วนพวกออกใหม่ เดี๋ยวครับ พวกออกใหม่ก็มี มันยังน้อยๆ อยู่
อือฮึ
เดี๋ยว เดี๋ยว มันขุดหูอยู่ นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวเมีย มันมีไข่บ่
มีบ่
บ่มี ตัวนี้
เอาไปย่างกินก็ได้นะ ไปย่างกินก็พริกน้ำปลาใส่ เอาข้าวเหนียวจ้ำ
ปกติมันอยู่มุมนี้นะ
หือ
เด็ก
เนี่ยก็บ่มี
ปกติมันอยู่มุมนี้สิเนาะ
อือฮึ เอามันทำไม
โอ้โห
ทำไมมันเขียว
อันนี้หลายมั้ง เจียน้ำได้
รู้กามไหม
ตัวหลายอยู่ในน้ำ ตัวใหญ่ๆ พอไป ลองดูว่าเอาอีกว่า
แล้วแต่เพิ่นล่ะเนาะ เพิ่นสิจับหลายจับน้อยส่ำใด ผู้ใดว่าอีหยังไต่งมๆ คือเป็นตาตายถ้าอยู่ข้างๆ ผู้ใด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นั่นดิ
จำพอดีอยู่ โอ้ย หมดก็มี
หมด
ตัวเมียกำลังนี่ มันยังหน่อยอยู่ บ่ทันพอไข่ดอก
ตัวแม่บ่ อือฮึ พอหรือยัง พอก็พอ แล้วแต่คุณ
นี่ ตัวผู้กำลัง เอาไว้เมียมัน
น้อยอยู่น่ะ น้อยบ่ ตัวน้อยโพด
น้อยโพดปล่อยนะ
ให้มันใหญ่จักหน่อย
เอาไว้มันใหญ่กันจักหน่อย
พอหรือยังครับ
เบิ่งก่อน เดี๋ยวเร็วเร็ว ตัวเมีย
<laughs> เร็วขนาด ตัวผู้
เออ ผู้ไว้
อือฮึ
เมีย หมดละ ตัวถ่ายด้วยพี่น้อง ครับ
นะ มาดูสิ
น้ำมันเข้าข้างล่าง
อือฮึ เอาไปดองไว้ใส่ตำบักหุ่ง
ครับ เก็บมาไว้ไปดองใส่ตำบักหุ่งนะครับ พวกอยู่ในบ่อก็เหลือนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ